เรามาทำความรู้จักเจ้าหนูดาริโอ โอซอริโอกันนะครับที่มีข่าวกับลิเวอร์พูล ลิเวอร์พูลมีความสนใจพร้อมจะเสนอเงินประมาณ เจ็ดถึงแปด ล้านปอนด์ให้กับมิดเทิลแลนด์ เจ้าหนูดาริโอ โอซาริโอเป็นนักเตะชาวชิลี มีอายุเพียง ยี่สิบ ปี มีความสูง หนึ่งเมตรแปดสิบสอง เซนเล่นในตำแหน่งปีกขวา เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาลงเล่น ยี่สิบสาม นัด ยิงไปทั้งหมด แปด ประตูและ สอง แอสซิสต์ แม้จะอายุเพียง ยี่สิบ ปี แต่เขาก็สามารถติดทีมชาติชิลีได้อย่างรวดเร็ว เขาลงเล่นให้ทีมชาติชุดใหญ่ไปแล้ว แปด นัด นับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง โดยยิงได้ หนึ่ง ประตูและยังมีชื่ออยู่ในทีมชุดลุยศึกโคปาอเมริกาในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วย สไตล์การเล่นของโอซาริโอมักจะถูกไปเปรียบเทียบกับอาร์เยน ร็อบเบน อดีตนักเตะเชลซีและบาเยิร์น มักจะชอบเลี้ยงตัดในแล้วยิงด้วยเท้าซ้ายเข้าไปมุมเสา แม้ข้อเสนอของลิเวอร์พูลจะอยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปด ล้านปอนด์ แต่ก็ยังไม่แน่ชัดว่ามิดเทิลแลนด์จะยอมรับข้อเสนอดังกล่าวหรือไม่ เนื่องจากเขามีสัญญาระยะยาว ลิเวอร์พูลอาจจะต้องจ่ายมากกว่านี้ โดยแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้กับมิดเทิลแลนด์ในการขายในอนาคตสำหรับโอซาริโอ